เดี๋ยวเราจะไปทาง พระนอนกันนะครับผม วิหารพระพุทธไสยาสน์นะครับผมพระนอนนะครับ ไปเลยครับ นี่นักท่องเที่ยวก็ ไม่เยอะเท่าไหร่ นี่ครับ เป็น วิหารพระนอนนะครับ
เฮียตรง
เชิญไปด้านในเลยครับ เข้าไปนมัสการพระนอนนะครับผม ด้านในนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวนี้พระนอนก็ได้บูรณะ ใหม่นะครับผม การทาสีใหม่นะครับ เป็นสีขาวนะครับ เพิ่งบูรณะเสร็จนะครับผม ตอนนั้นที่มา ตอนนั้นยังไม่บูรณะนะครับผม ตอนนี้ได้บูรณะใหม่นะครับ ทาสีใหม่ด้วยครับผม เราจะเดินออกไปข้างนอกนะครับ
ไปรอที่รถนะ
เดี๋ยวเราจะเดินออกไปข้างนอกนะครับผม เรานมัสการพระนอนเสร็จแล้วนะครับผม เดินไปข้างนอก เดี๋ยวเราจะมาฝั่งนี้นะครับ ทางเจดีย์นะครับผม เราจะไปดูเจดีย์กันนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวเราจะ ดูเจดีย์ฝั่งนี้นะครับผม ไปเลยครับผม นี่ครับ เจดีย์ วัดของวัดใจนะครับ รู้สึกว่าเอียงนะครับผมเนี่ย รู้สึกว่าเอียงมากเลย รู้สึกว่า พระเจดีย์จะเอียงนะครับ เราจะเดินไปฝั่งนี้นะครับ เดินขึ้น ไปบนพระเจดีย์นะครับผม วันนี้นักท่องเที่ยวก็บางตานะครับไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ นี่อากาศก็ร้อนนะครับนี่ อากาศร้อนมากเลยครับนี่ครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนพระเจดีย์นะครับ ทางขึ้นฝั่งโน้นนะครับที่เขาขึ้นไปนะครับ ตรงนี้เป็นทางเข้านะครับผม นี่ครับ ข้างพระเจดีย์ก็มีพระองค์เล็กองค์ใหญ่นะครับผม ที่ รอบล้อมพระเจดีย์อยู่นะครับผม ไม่รู้ว่ากี่องค์ครับผมเนี่ย พุทธรูปนะครับ ข้างวัดข้างเจดีย์นะครับข้างเจดีย์ โบสถ์ใหญ่ตรงนี้นะครับผม เนี่ยฝั่งนี้ก็มีนะครับเนี่ย ข้างอ้อมล้อมรอบนะครับผมล้อมรอบพระเจดีย์เลยครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนนะครับผม พระเจดีย์ ชัยมงคลนะครับผม นะครับผม เป็นเจดีย์พระระฆังขนาดใหญ่นะครับมีระเบียง ล้อมรอบนะครับสันนิษฐานว่าสร้างขึ้นเมื่อได้รับ การปฏิสังขรณ์ในสมัย สมเด็จพระ นเรศวรมหาราชนะครับ เพื่อเฉลิมพระเกียรติของพระองค์ที่ได้ชัยชนะนะครับ พระมหาอุปราชานะครับผม เราขึ้นไปข้างบนได้เลยครับ นี่กับทางขึ้นนะครับ เราลองขึ้นไปข้างบนนะครับ เจดีย์อย่างใหญ่นะครับงามสง่าเลย ของวัดใหญ่นะครับวัดใหญ่ชัยมงคลนะครับ นี่ครับ ก็มีนักท่องเที่ยวบางตานะครับ เดี๋ยวเราให้ชม วิวข้างล่างนะครับ วิวจากข้างบนมาข้างล่าง นี่นะครับ สวยงามดีนะครับ สวยงามมากครับ เราจะขึ้นไปข้างบนนะ
ถึงก่อนเที่ยงเราแม่บอกนะว่าไอ้ถึงชะอำไอ้ถึงชะอำ 6 โมงเย็นนะบอกว่าไม่ถึง6
อีกชั้นหนึ่ง ฝั่งนี้ก็มีเลี้ยวทางไป
โมงเย็น
ทางซ้ายทางขวานะครับนี่
ไม่รู้กี่ทุ่มแล้วทีนี้
เดี๋ยวเรา
ระวังไอ้ฝนด้วยนะ
ขึ้นไปข้างบนดีกว่า
ใต้ฝนอีกขับยากอีก
นี่นะครับ
เพราะขนาดม้าขับมาเมื่อวาน
เจออะไรเอ่ย ว้าว นี่ครับ ขึ้นมาก็เจอพระพุทธรูปนะครับ พระพุทธรูปนะครับ นี่ครับ พุทธรูปล้อม รอบเลยนะครับผมตรงนี้นะครับ ข้างในนี่ก็เป็นหลุมนะครับผม นี่ครับ เป็นหลุมลงไปข้างล่างครับ คือใช่นักท่องเที่ยวนะครับ โยนเหรียญเสียงดวงครับ นี่ครับ ไปโยนเข้าหลุมนี้หรือเปล่าครับนี่ครับมีหลุมอยู่ด้านล่างครับ นี่ครับ อยู่ข้างล่างนะครับ โยนเสียงท้ายดูนะครับ ว่าจะเข้าหลุมเปล่า นี่ครับ
เหรียญเนี่ยเต็มเลยฉันเห็นละ
จะเหรียญข้างล่าง นี่ครับ ลึกมากครับ ไม่รู้กี่เมตร ว้าว ข้างนี้ก็มีพระพุทธรูปนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะลง ไปนะครับ ครับ นี่ครับตรงนี้จะเป็นประตูทางขึ้นมานะครับนี่ครับที่เขาขึ้นมาเมื่อกี้นี้นะครับเนี่ย ข้างล่างนะครับ นี่วิวนี่สวยงามมาก มองเห็นวิวข้างนอกเลยนะครับ เรามามองจากวิวข้างบนนะครับ บนพระเจดีย์ที่เราขึ้นมานะครับผม มองลงไปข้างล่างนะครับ วิวสวยงามมากครับผม นี่ครับ วิวของวัดใหญ่ชัยมงคลนะครับ นี่ครับ วิวด้านล่างนะครับผม สวยงามมากครับผม รวมถึงเสน่ห์มนต์ขลังครับผม ของพระเจดีย์นะครับอันศักดิ์สิทธิ์นะครับ ของอยุธยานะครับผม รวมถึงประเทศไทยด้วยนะครับผม นี่นะครับ ครับ วิวสวยงามมากครับนี่ครับ พระเจดีย์นะครับผม โอ้ดูพระเจดีย์ ฝั่งนั้นนะครับเอียงมากเลยครับผม เดี๋ยวเราจะเดินดูรอบๆนะครับผม นี่ครับ เสน่ห์มนต์ขลังของ พระเจดีย์วัดใหญ่ชัยมงคลนะครับผม เป็นมรดกโลกนะครับ อ้าวสวยงามมาก อ๋อฝั่งนี้เขาจะขึ้นไปทำอะไร นี่ครับตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็ขึ้นไปข้างบนนะครับ เพื่อจะไปเปลี่ยนผ้าไตรข้างบน นี่ครับ จะเปลี่ยนผ้าไตรข้างบนนะครับผม นี่ครับตรงนี้ขึ้นได้เฉพาะเจ้าหน้าที่นะครับผม
ขึ้นได้ค่ะแล้ว
นี่ <laughs> ไม่กล้าขึ้นเลย แอนเขาขึ้นไปเปลี่ยนผ้าไตรปะ ใช่ไหม
มันใช้ไม่ได้นะ
โอ้สูงมากครับ
บน
โอ้สูงมากเลย แต่กล้าขึ้นไปได้ไง ตอนนี้เราเดินรอบเจดีย์อยู่นะครับผมอันนี้เราอยู่ด้านบนนะครับผม นี่ครับเดินรอบเจดีย์อยู่นะครับ ดูวิวข้างล่างครับ นี่ครับ วิวข้างล่างของวัด ใหญ่ชัยมงคลนะครับ นี่ครับ เป็นเจดีย์แล้วก็ศาลา การเปรียญนะครับผมด้านล่างครับ นี่นะครับผม ดูทิวทัศน์ด้านล่างนะครับผม ว้าว มีอากาศร้อนมากนะ นี่เราขอจบแค่นี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ